เวลา เก้านาฬิกาสิบเอ็ด นาที เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคล เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ ศาสตราจารย์พฤทธิ์ สิริบรรณพิทักษ์ นายกสมาคมครุศาสตร์สัมพันธ์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นำคณะกรรมการบริหารสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล ในโอกาส ห้าสิบ ปีสมาคมครุศาสตร์สัมพันธ์ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงฉัตรประอรงามอุโฆษกรรมการบริหารและเลขานุการ มูลนิธิรามาธิบดี ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำนางธาริดาสินทบ และนางมาลัยบำรุงวัด เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนโครงการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ นายประโมทพรหมรักษ์ อุปนายกสมาคมศิษย์เก่า คณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง และประธานจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำคณะกรรมการบริหารสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้คณะผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย รองศาสตราจารย์วัชรินทร์กาสลัก อธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพา นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย และคณะกรรมการดำเนินงานการประกวดการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ระดับอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย ครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงาน ผลการจัดงาน ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย คณะกรรมการนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า รุ่นที่ สามสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายนิรันดร์จงวุฒิเวช อุปนายกสภามหาวิทยาลัย ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกสภามหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัย เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ วิชาเอกหลักสูตรและการสอน นายคิปทิเนส ลินซี่ คิมโวเล เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเคนยาประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ เวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีเสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางสาววิลาวัลย์ วรรณดุรงวัน กรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนา นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นางดวงใจตระกูลช่างผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนในเครือบีคอนเฮาส์แย้มสะอาดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายบัตรการแสดงประจำปีก่อนปิดภาคเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานสายสัมพันธ์วันของลูก สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นางพรพันธ์พรประภาและครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายเอกสิทธิ์วัฒนาปรีชานนท์กรรมการและผู้จัดการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะนำคณะชมรมผู้ค้าตลาดบางแคบาทวิถีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทย นายวีรพันธ์ดอนท้วมผู้อำนวยการโรงเรียนอุตรดิตถ์อำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์นำคณะกรรมการจัดโครงการทดสอบความรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้เพชรท่าเหนือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดโครงการสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล นายธานินทร์อินทรแจ้งนายกสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการและผู้บริหารสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดร้องเพลงเพื่ออนุรักษ์และสืบสานเพลงไทยลูกกรุงในอดีตอันทรงคุณค่าครั้งที่หนึ่งชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ทันตแพทย์สถิตสิริสิงห์รองประธานกรรมการมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกทันตแพทยศาสตร์พร้อมด้วยกรรมการแผนกทันตแพทยศาสตร์นำผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกทันตแพทยศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นางสาวชยานิตอังคณานุวัฒน์ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรชั้นสูงและวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาทันตแพทยศาสตร์ทันตกรรมประดิษฐ์จากมหาวิทยาลัยบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นายนนทวัฒน์ชื่นสิริผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทางทันตแพทย์จากมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลสหราชอาณาจักรเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นายกิตติพิษศรีสะน้อยผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอกสาขาทันตกรรมผู้สูงอายุณมหาวิทยาลัยซูริกสมาพันธรัฐสวิส เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารคีตราชนครินทร์สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการนี้ทรงวางพานพุ่มถวายราชสักการะพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังห้องสังคีตวัฒนาพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาดุริยางคศาสตร์บัณฑิตและดุริยางคศาสตร์มหาบัณฑิตรวมจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่า บัณฑิตทั้งหลายได้รับปริญญาเป็นเครื่องรับรองความรู้และได้กล่าวคำปฏิญาณว่าจะสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าให้แก่สังคมสมกับที่ได้เล่าเรียนมานับเป็นการให้คำมั่นสัญญาที่มีคุณค่ามาก ต่อจากนี้ทุกคนคงจะนำความรู้ที่ได้เล่าเรียนมาไปใช้เป็นพื้นฐานในการปฏิบัติงานเพื่อสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ตนเองและส่วนรวมในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้เป็นไปในทางที่ดีที่เจริญนั้น บางครั้งอาจจำเป็นต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับความชั่ว ความเสื่อม จนทำให้แต่ละคนรู้สึกลำบากกาย ลำบากใจอยู่บ้าง แต่หากบัณฑิตตั้งตัวตั้งใจให้มั่นคง ที่จะประพฤติดีปฏิบัติชอบ พร้อมทั้งยึดมั่นในคุณธรรมความสุจริต ตลอดจนดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานด้วยสติปัญญาและวิจารณญาณที่ถูกต้องแล้ว ก็มั่นใจได้ว่าแต่ละคนจะสามารถนำพาตน นำพาชาติบ้านเมืองไปสู่ความเจริญก้าวหน้า และความผาสุกสวัสดิ์สมดังที่ให้คำปฏิญาณไว้ได้อย่างแน่นอน จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงดนตรีโดยอาจารย์ประจำสำนักวิชาดุริยางคศาสตร์ และนักศึกษาจำนวนสามบทเพลง ประกอบด้วย เพลงแสงหนึ่งคือรุ้งงาม เพลงรัก บทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเพลงรั้วดอกแก้ว